เดี๋ยวสิคิริโตะรอฉันด้วยเดี๋ยวคิริโตะเดี๋ยว
ลาก่อน พี่ใหญ่ อ่ะ วัดเดอะ ไม่สหายฉันบ้าเอ้ย
เรายิงมายิงมาซะยิงคนเฮ้
หน่อยแน่ไอ้พวก skibidi ว่าไงนี่แถมสายชวนภาษา
ว่าแย่แล้วกันเหรอ เนี่ย
นี่นะ
นี่นะ ขมัดนี่นะตายซะ
Ah,
เอามัน เลยพวก skibidi
hey, skibidi ah, ah, Gabby, we went dollar ha ha.
เอาด้วยงั้นเหรอกระจอกวัวอืม ยังไม่ตายอีกทางนั้นก็
Like,
ปืนของฉันไป
ah, hey, ah, แกเราจะกลับเลยที่เบียฮ่าฮ่าฮิฮิฮิ
ยะ ป่าเอ้ยเยอะชะมัดเลย ฮะ
เออฉันยังไม่ตายเว้ยเฮ้
แกไม่ตายเหรอเนี่ย โหย
เอามาดีว่าเอาปืนโง่กันเหรอปืนโง่โง่ทำอะไรไม่ได้หรอก
จบ เอาปืนไป อ่ะ บ้าบ้านะ
ใคร
มาช่วยนะ
วะโย
I Y Y Y
บอก ฉันมาแล้วฉันคือสไปเดอร์คาเมล่าตายซะ
คาเมล่าสไปเดอร์ขอบคุณมาก
นี่แหละนี่แหละ กระจอกชะมัดเลย แต่ว่ามันก็ยังไม่ตายละโอ๊ยใครจริงวะ
เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีฉันคือ Skibidi ทหารหรือนายพ่อยิงอะไรเอาคืนไป
แม่งเจ๊เจ๊เจ๊ โถ่ยอ่ะเอออ่ะอู้
เฮ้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 
เฮ้เฮ้กระจอกวะ เอานี่ไป ซะ
อ้า
สุดยอดครับพี่สไปเดอร์คาเมล่า
ขอบคุณ
เอาละเดี๋ยวเราปิดบัญชีแกแล้ว อ๋อ
Yeah, I get it, temporary good shot.
เฮลิคอปเตอร์ Skibidi เลย ไปไงล่ะเอาละ
Ah. Hee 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 hee. What the fun
ขัดขวาง
ah.
วันนี้มันตามแกแล้ว
อ้าวใช้อาวุธตูอีก
แกฆ่าเพื่อฉันไปเยอะ
อีเอาฟอกไปกิน
ฉันจะกลางอะไรแกจัดการ
เฮ้
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า
วันนี้แหละคือก็ตามแก
ก็ ชิบเร็วจีแมนีมา
สวัสด สบายดีกันไหม
อย่าละ
ตัวเองตัวเองนี่เด้
อ้าเอออ้าเออ
อ คือคือจะกาบวชเฮ้
แล้วก็ฉันจัดการไปซะดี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 
เออ ตัวน่ารำคาญอีกแล้วเหรอ
เอาพลังนี่ไป
โอ้เหมือนจะเป็นตัวใหม่คือฉันมีบาเลียเว้ยเอาไป
ชิบหายแล้วบาเลีย เอออ้า อ้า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 
ไม่นะพี่สไปเดอร์คาเมล่า
ไม่เท่าไรนี่หวะ
เฮ้ยแย่แล้วคุณจะระเบิด ตอนนี้ออกสก่อนเอ้ย ว่าแล้วเชียว ฮะ
Hello, dude, W, yeah, โปรเจกต์ของเราไปไว้
มึงไปเลยกองทัพฉัน เรียกโปรเจกต์สำคัญไปไว้
เซครับจะแม่ครับก็ตัวเดือดต่อไปใช่ไหมครับ
โอเคแค่นี้แหละแกรีบตามกองทัพของแกไปซะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อน
แล้วแกจะไม่ทันเพื่อ
ที่เออ
จะหนีไปไหน
แกแล้วที่แบชผมด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยซะ
นายก็รู้ที่ผู้บัญชาที่ทรยศ โยมาใส่ตุยไม่มีใครหนีจากความยุติธรรมไปได้เอาไว้เป็นการละวะมาสู้กันสักยกไหมไอเอสโต